สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินลาบเป็ดเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวเช้าลาบเป็ด มีแต่ลาบเป็ดอย่างเดียวกับผักค่ะ วันนี้กินข้าวกับลาบเป็ดค่ะ ลาบเป็ดมีก็มีผัก เล็กๆน้อยๆไปกินกับแกล้มเนาะค่ะเนาะ นี่ ลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้านะคะ ลิ้นฟ้า แล้วก็ลวกถั่ว ลวกถั่วฝักยาวนะคะ ผักก็จะมีหัวหอม หอมก็มีนะคะ มีอันนี้ อันนี้ขมๆนะ อะไรคะ อะไรขมๆ อ่า สะเดาก็มีนะคะ มีสะเดาด้วย สะเดาขม ต้นหอม สะเดา ริม ริมไม้หรือริมฟ้านะคะ ลิ้นฟ้าหรือว่าริมไม้บ้านเฮาค่ะ ลาบเป็ดแล้วก็ถั่ว ลวกถั่วนำค่ะ ถั่วฝักยาว มากินกับลาบเป็ด ลาบเป็ดสิมีน้ำหลายเด้อค่ะ มักซดเอาค่ะ สิแบบเฮ็ดแบบมีน้ำตามความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ให้มันมีน้ำแหน่ค่ะ มันจั่งได้ซดเอา ลาบเป็ดนะคะ ลาบเป็ดบ้านนี่แหละค่ะ ใส่หอมกระเทียมพริกป่นพริกสดค่ะ ต้นหอมใส่เข้าไป อร่อยอร่อยบีบมะนาวใส่เข้าไปอีก วันนี้กินข้าวคนเดียวนะคะ อืม อืม มากินนำกันเด้อค่ะ